สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พอกันทั้งสองสาธิตอีกแล้ว
ไปแล้วเด้อ
มากับน้องปีมมื้อนี้
อยู่ไหน
นี่
อยู่ไหนว่า
อยู่ใน อยู่ในบ้านมื้อนี้อ้าว
เบนอยู่ไหน
เฮ็ดจิ้มจุ่มพี่น้องอ้าวแม่บ้าน
เฮ้ยจุ่มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำ
ทักทายพี่ทักทายน้องเบิ่ง นี่พี่น้อง แบบ ปิกนิกในบ้านฝนตกพี่น้องไปใช้บ่ได้
ใช่ ปิกในบ้านดีกว่า
ฝนตกหนักไหมน้องปีม
ได้ถือว่าตกหนักมากเลย
โอ้ฝนตกหนักมากเลย ขากล่องถือเอาพี่น้องมานี่
กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดจะแมว
แก้ว แก้วเพียพี่น้องแก้วบีนี่
แมวแมวแมว
เขียนได้ไหม
ฮะกระเทียมไม่มีป่ะเย็นโอ้ยรูปแบบบาด
ลึกเลยว่า
ไอ้ซ่อมตัวเนี้ย
บ้านไหน ใช่ไหม
นี่พี่น้อง ลองเบิ่ง เอาดาดไฟแล้วก็ จุเบิ่ง
กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดจะแมวเอ๊ะ
เบิ่งเนี่ย ฮ้อนๆเบิ่ง กินข้าวแรงไปเลยครับ
อันนี้แกงหนังลูก
อืม
แกงหนังแกงหนัง
อืม
กินแกงหนังสิ จากกระเทียมไปเหี่ยวเลย
ของหลวงเปลี่ยน ฮอทดอกบ่
อืม
เอาแกงหนัง จับอยู่
ไม่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้ออืม
ขนมปังมาแล้ว หลีกข้างไหมหลีกข้างหลีกข้าง
โอ้ยเฮ็ดหยังหนอ
ขนมปัง
หืม
ขนมปัง แม่เมื่อไหร่แม่จะเอานี่มาใส่อันนี้
เอาบ่เอา
แม่นี่บน
เนื้อนมอยู่ นี่พี่น้อง
จะดีสักเดี๋ยวนี้
เอาผักใส่ใส่ เอาผักใส่ใส่เอาผักใส่ลงใส่ในนี้
อืม ท่านได้กินผักอยู่ อืม
เลย กินมันกวนกินมันกวน
เอาอะไรใส่อ่ะ
ไม่
อืมไปยัง มันของหลังเป็น
ขนมปังสองแผ่น
อืม
ไม่ขนมปังสองอัน
ก็ไม่มีที่วาง
สองอีหยังนี่นึง
เอาขาโต๊ะหน่อยเอา กองอันนี้มาให้พ่อว่าง สู่หนังสือดู
เอ๊ะทำไมไม่นั่งเองอ่ะ แล้วก็ปวดขาด้วย
น้องลากมานิดหน่อย
แบบใด
กินแก้วกินแก้วกินแล้วก็แก้ว
อืม แบบเกี๊ยวเลยพี่น้อง เนื้อ มีทั้งเนื้อทั้งหมู แต่ว่าบ่มี
เยอะ ชิดดูดิชิดชิดชิดเยอะมากเลย
ขาดแต่ตะเกียบพี่น้อง
ชิดเยอะชิดใหญ่ ป้าดูนี่ว่า
ในตู้บ่มีบ่ตะเกียบ
ป้าดูนี่พ่อหันกล้องมาหน่อย
พี่น้อง
พ่อหันกล้องมาหน่อย
อืม
ชิด มากเลย ยืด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 
เฮ้ยอิหยัง
ยืดยืดชิด
โอชิต
ยืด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 
<laughs>
ยืดรักเลย อืม อร่อย
นี่แกงนางวัวกินไหม
นุ่มเลยพี่น้อง อืม
นั่งดีๆ แกงนางวัวแบบอยู่ แล้ว
เฮ็ดแบบดาดไฟเอาเลยพี่น้องนี่ แบบนี้เลย ใส่กระทะเกี่ยวนะ หอมๆเด้อ
น้องนั่งดีๆ
นี่หัวโต๊ะ
อืมนะโต๊ะ
นะโอ้ พอแล้วพ่อ ลากกลับที่ด้วยนะแม่ใช้ให้เอามานี่
อืม
พ่อลากกลับที่เอง จะไม่เกี่ยว
ไอ้เห็นฮะ
กินมันเปรี้ยวกินมันเปรี้ยว
ปิดพัดลมไว้ถ้าพอว่ามันบ่ร้อน มันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้เตาบ่ร้อน
พ่อ พ่อเอาเอากล้องขึ้นหน่อยพ่อ กล้องขึ้น ไม่กล้องให้มันหายขึ้นแบบนิดนึงอ่ะ
จะหงายเหรอตัวนั้น หงายเป็นดิ นี่อะไรเลย
ได้แล้วแต่ว่ามันไม่เห็นข้าวอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพองมลงก็ได้นั่น เอา
แล้วทำไมมันไม่เห็นหัว
เออเอาเบิ่งเอา เอาเห็นทั้งหัวพร้อม
น้ำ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 ดูนี่
เออดูนี่เอา
เนี่ยอะไร
ตัวเชิดเยี่ยมมากเลย
คืออะไร
คิด
ชีส อืม
ก็หวานเลยเข้ามา
กินเนี่ย เออ
มันเข้ามา
อยู่ไกลโพดเว้ยยับเข้ามาในติ
เย็บวางเย็บเย็บอยู่
จุ่มกับ แจ่วเพียพี่น้อง
อ่ะ
นี่อย่างเดียวไม่ติดเจีย หอม เนี่ย
หมา นี่ ฮ่า เอ้า
ทำข้าวตัวเลย นี่อย่างที่เลยพี่น้อง
พ่อกับด้านนั้นนั้นด้วย
จุแก้วบาย
เดี๋ยวสุดเลย
สีเลย
สุดเลย
ไหนแม่
มันสุกแล้วเอาไหม
เอ้าเอาเลยตอนนี้
อืม
แล้วมากินได้เลยแม่
ร้อน
อืม
ไม่ไม่กินกัน ไป หมดเลย
แบบมันฮ้อนเลยพี่น้อง <coughs> ต้มให้แบบ
มีไส้กรอกด้วย
อืม ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเช้าเดียวนะ ตกแบบแห้ง
ก็มันจะทำไม่ไวเวอร์
อืม
มาไปได้เลย
ใช้ลองแกง ขี้เหล็กเบิ่งพี่น้อง เกี่ยวลวกเอา ปิ้งเอา
ตัดให้แม่
โอ้ ตายเขาละ ไปนำซอยไปนำ
เนี่ยเนาะ
นอนสบาย
เป็ด
แบบนี้เลยอ่ะ
เกี่ยวนำพี่น้อง ปล่อยแก้วไกลๆไป
ไม่เด็
ต้มแก้วไว้นำ
ตรงนั้นอะไร อ่าตรงนั้นอะไร
แก้วเพีย แก้วเพียแก้วบีพี่น้องขม
เอ้า ไอ้แดง
ขมยางเดาเลย
ไอ้ลง
อือหือ
เอา
น้องเปรมก็กินดีๆเลยเถอะ
โอ้โห ดำ ดำ
เนี่ยมัน
ตาตาตา
บ่ได้เนี่ยเนี่ย
เอา นะ
ยังไง
ดำเอา
เขาสวยเอาเลยพี่น้อง
ตอนไปกิน
อู้แก้วได้มากครับผม
อืม มาดำ
ผักกระเดาอยู่ไหนวะเห็นแบบแบบ
นี่นะนี่นะ
ไม่ดำ
อืม
ไม่ดำไม่ดำ
ดูผักกระเดาใส่บนพี่น้อง กูกินมันก็สิ
โอ้
แก้วจำแบบ
เสื้อผ้าให้
ไม่ดำ ดำเก๊
ผมเจอผมแบบ
สำหรับยา ที่หมอไม้ไฟ
เกี่ยวแบบนี้เลยพี่น้อง
หมอไม้ไฟตัว
นมเยอะเนี่ยมัน <coughs> มัก มักไว้จนโดนเนี่ย
อีละจะมิงมงคลจักรวาลข้างแปด
ตับก็มี
เจ็ดเจ็ด
แมวมากินแมวสิลักกินนี่
จะมาฟัง ตบเลย
แบบมันหอนเลย
กินก่อน
เป็น
ว้าหอนเนี่ย
เราเลยฟันตกกระจุยจุ นี่ คิดเยี่ยมเยี่ยม
อืม
เนี่ย
เยิ้ม
ไม่เหลือออกมาเลย เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วพอยืดเลย นี่ยืดเปล่าๆ อืม อืมเป็นแผ่นเลย
ยืด
จิตจิต
เยิ้มเยิ้ม
มันเยิ้ม เห็นมันจะเยิ้ม
อืม
อืม หอดบ่
เรา เอา เรา
อืม
ได้ ยืด ยืดมากเลยตอนนี้ยืดมาก อ่ะ อ่า อ่า อ่าได้อย่างจังเลยค่ะ
ดีๆเลย เออดีๆเลย ใส่ละเลยเดือดยังหน่อย ดูลง อืม แซ่บบ่
มันแสบ
<laughs> อ้าว นี่เนาะพี่น้อง ยังดำเนินต่อไป กินซ่าๆกินเรื่อยๆพี่น้อง บ่ต้องรีบ ค่ำแล้ว ฝนก็ตกเอามืดตึ๊บมา ประมาณนี้เนาะพี่น้องกิน ให้พี่น้องเบิ่งพ่อ ขอข่าวเนาะ <coughs> จิ้มจุ่มก็คือว่าหมูกระทะ แต่ว่าเป็นเนื้อพี่น้อง
จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่ม
เออเนื้อครับฮอทดอกครับ
จิ้มน้ำจุ่มแล้วกินน้ำจิ้ม
น้องเปรมกินฮอทดอกเพิ่น ประมาณนี้ฝากพี่ตอนน้องไว้มากก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ผมน้องเปรมแล้วก็แม่บ้านอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วครับเนาะสวัสดีครับ
แม่แม่ทำไมแม่ไม่เอาไส้กรอกตรงนั้นมา เอาไว้ครับแม่ทำอะไรด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้ำ น้ำน้ำ